อ่ะสวัสดีนะครับผมนักเรียนนักศึกษานะครับผมที่น่ารักแล้วก็สวัสดีนะครับผม เพื่อนๆที่สนใจนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการนำวัตถุนะครับหรือนำรูปภาพนะครับไปวางไว้บนวัตถุ แล้ววางยังไงให้มันเนียนนะครับผมอ่าเช่นนะครับ เช่น นะครับสมมติเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่า เหมือนรูปหน้าจอนะครับผมว่าอ่าเช่นตรงนี้นะครับว่า วางยังไงให้เนียนแบบนี้นะครับอ่าเทคนิคการวางนะครับอ่า เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเริ่มกันเลยนะครับผมจะสอนนะครับก็คือผมจะต้องอ่ามีรูปต้นฉบับก่อนนะครับผมซึ่งรูปต้นฉบับของผมผมก็จะเป็นรูปเสื้อนะครับผมอ่าเป็นเสื้อคนนะครับผมก็เปิดรูปเสื้อขึ้นมานะครับผมอ่าหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการนะครับดูนะครับว่า ตำแหน่งที่เราจะทำการวางนะครับโลโก้นะครับหรือวางตัวหนังสือบนวัตถุนะครับจะวางบริเวณไหนคราวนี้โลโก้ผมต้องการวางตรงกลางนะครับตรงกลางเสื้อแล้วก็อาจจะมีชื่อนะครับอยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับก็วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับผมอันดับแรกนะครับผมก็คืออ่าผมจะใช้วิธีการนะครับผมที่เรียกว่าอ่า display โทษโทษครับผม ภาษาอังกฤษวิธี Displace ment map นะครับผมอ่า Displace ment map ก็คือการอ่าทำให้เขาเรียกว่าการกำหนดค่านะครับผมให้ Photoshop เนี่ยนะครับมันรู้นะครับว่า วัตถุเนี่ยนะครับมีความสูงความต่ำความสม่ำเสมอยังไงนะครับผมซึ่งอ่า ตรงนี้นะครับผมที่ว่ามันจะเป็นรอยรับอ่ารอยยับนะครับผมอ่าที่ว่ามันมีสูงมีต่ำนะครับไม่สม่ำไม่เสมอเนาะจะทำยังไงให้มันเนียนนะครับผมก็คือ Photoshop จะเขาเรียกว่า Photoshop นะครับมันจะมอง อ่าความสูงต่ำเป็นสีนะครับคือสีดำกับสีขาวเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้เราทำการอ่าเปลี่ยนสีนะครับผมเปลี่ยนสี รูปก่อนให้กลายเป็นรูปสีขาวดำให้ ดำที่สุดนะครับผมอ่าตอนนี้มันเป็นเสื้อสีดำอยู่แล้วนะครับผมก็มาที่คำว่าอ่า image นะครับ adjustment แล้วก็ black and white นะครับผมอ่าหลังจากนั้นก็ปรับเลยครับปรับให้ดำให้หมดเลยครับ อ่าตรงคอตรงอะไรนี้อ่าเราไม่สนใจนะครับคือเราสนใจแค่ ตรงนะครับผมสนใจแค่ตรงเสื้อนะครับอ่า ผมสนใจแค่ตรงเสื้อนะครับคือทำให้เห็นรอยยับ ให้มันเห็นรอยยับนะครับอ่าเสร็จแล้วก็กดโอเคแค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเบลอนะครับเบลอหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดมันคมเกินไปนะครับมันก็จะไม่มีความเนียนนะครับวิธีการทำเบลอก็ไปที่คำว่า filter อ่า filter นะครับมาที่คำว่าเบลอนะครับผมอ่าแล้วก็มาที่คำว่า Gaussian blur นะครับผม ปรับนะครับความเบลอนะครับมันจะมีตั้งแต่ หนึ่งพิกเซลนะครับอ่าก็จะมี เป็นรูป preview นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ผมจะใช้ไว้ประมาณสักอ่าผมจะใช้ประมาณสามพิกเซลแล้วกันนะครับ ผมก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการไปที่คำว่าไฟล์แล้วก็ save as นะครับผมคราวนี้การ save as ของเรานะครับ เราให้ save เป็นไฟล์ Photoshop เท่านั้นนะครับ พี เอส ดี เท่านั้นนะครับ ตั้งชื่อไปเลยก็ได้นะครับ ผมว่าอ่า Displacement Map นะครับ ผมใช้เป็นตัวย่อเลยครับ ดี พี เอ็ม นะครับอ่าผมขอใช้เป็นตัวย่อเลยครับว่า ดี พี เอ็ม เนาะอ่าเสร็จแล้วก็เซฟไปนะครับ แล้วก็กากบาทนะครับ กากบาททิ้งไปได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการไปเปิดรูปนะครับเขาเรียกว่าเป็นรูปต้นฉบับที่เราจะทำขึ้นมานะครับอ่านี่คือรูปต้นฉบับนะครับ ผมก็เปิดรูปต้นฉบับขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรานะครับไปเอาโลโก้นะครับผมมาใส่นะครับ ซึ่งโลโก้ที่จะเอามาใส่นะครับ ผมจะใช้เป็นโลโก้สีขาวดำแล้วกัน ผมก็ลากโลโก้มาใส่นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็กำหนดตำแหน่งที่จะวางโลโก้นะครับ ปรับขนาดโลโก้นะครับผมอ่าปรับขนาดนะครับว่าจะเอาไว้แบบไหนนะครับ ผมขอเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมโลโก้นะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับอ่าสังเกตได้ว่าโลโก้ตอนนี้นะครับอ่ามาวางแบบนี้ มันก็จะยังไม่ค่อยเนียนไปกับพื้นผิวของรูปนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันเนียนไปไปตามพื้นผิวของรูปนะครับผมโดยอ่าให้เราไปเลือกที่โลโก้นะครับผมตอนนี้โลโก้ของเรามันอ่าเขาเรียกว่ามันเป็นอ่า small นะครับเรียกว่าเป็น small object อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือกดไปอ่าคลิกขวาที่อ่า layer รูปนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่นะครับผม convert to small object นะครับผมปรับให้เป็น small object นะครับ เพื่อที่จะทำการแก้ไขได้ในภายในภายหลังนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็ไปที่คำว่า filter นะครับ มาที่คำว่าอ่า distort นะครับ แล้วก็มาที่คำว่าอ่า displace นะครับผม ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการกำหนดค่านะครับอ่าเราสามารถมาเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ ค่าที่ผมจะกำหนดก็สักประมาณ ผมคิดว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ น่าจะกำลังโอเคนะครับ ผมปรับไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ให้เราไปเลือกอ่าไฟล์ที่เรียกว่าไฟล์ที่เราเซฟไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราทำเป็นเบอร์ไว้นะครับ ดี พี เอ็ม ของผมนะครับ ผมก็ไปคลิกแล้วก็มาที่เปิด Open ปุ๊บ เห็นไหมครับอ่าสังเกตไหมว่าอ่าเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูเนี่ยครับ คือขอบนะครับ ขอบของโลโก้นะครับ มันจะกลืน มันจะหยักนะครับ ไปตามรอยยับของเสื้อนะครับ จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะดูเนียนขึ้นนะครับผม หลังจากนั้นนะครับว่าถ้ามันถ้ามันยังเนียนไม่พอนะครับ เราก็ทำการปรับนะครับผมตรงอ่าอ่าโอเปอเรตโออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ให้ตัวตัวจางครับ <laughs> อยู่ๆก็คิดคิดชื่อไม่ออกนะครับ Opacity นะครับผมเออโอ้ เนี่ยครับเราสามารถปรับ opacity ได้นะครับผมอ่า opacity เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับสามารถปรับได้ให้มันแบบว่าอ่าขนาดให้มันดูแบบ ให้มันค่อนข้างที่จะเนียนนะครับผมหรือนะครับหรือ อ่าอาจจะเปลี่ยนสีนะครับโดย นะครับอ่า ใส่ไปที่ Effect นะครับก็คือมาที่ตัวตัว เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับผมอ่าหลังจากนั้นเราก็ผมก็เลือกไปที่ Color นะครับ Overlay นะครับผม แล้วก็เลือกนะครับคือตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาสีเป็นสีไหนนะครับผมอ่าคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการเป็นสีไหนนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับก็คือเลือกได้นะครับเสร็จแล้วก็ตอบโอเคแล้วก็อาจจะมาปรับตรงอ่า emboss นะครับผมปกตินะครับก็คืออ่าผมจะซูมไปให้ดูใกล้ๆนะครับอ่าก็คือให้เราปรับนะครับผมจะปรับตรงนี้ให้เป็นอ่า emboss นะครับหลังจากนั้นผมก็จะมาอ่าปกติมันจะไม่ก็จะมาปรับนะครับค่าตรงนี้นะครับผมอ่าเป็น แบบนี้เลยนะครับผมใช้กำหนดค่านะครับก็คือเวลาเราปรับนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีแสงมีเงานะครับผมอ่า ให้มันดูแบบเขาเรียกว่าให้มันดูสวยแล้วก็ดูเนียนยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะปรับค่าตามนี้เลยนะครับผมอ่าเป็น up เป็น down เราก็สามารถปรับได้นะครับผมอ่าอันนี้ก็ค่อยๆปรับนะครับ ปรับยังไงให้คิดว่าที่เราว่าเอ้ยปรับแล้วมันดูเนียนนะครับก็ก็ปรับไปนะครับเสร็จแล้วสมมุติว่าเราเสร็จแล้วนะครับเราก็กดโอเค ปึ๊บนะครับตอนนี้เราก็ได้รูปแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเอ้ย จะเปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้มันไม่เป็นกึ่งกลางจะเปลี่ยนมาอีกนิดหนึ่งนะครับเปลี่ยนมาตรงนี้ปึ๊บ เราก็ต้องทำใหม่นะครับเข้าไปที่คำว่า displace ตรงนี้นะครับแล้วไปคลิกเลยแล้วก็กดโอเคนะครับหรือจะปรับค่าตรงนี้ก็ได้นะครับเราจะเปลี่ยนค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสามสิบก็ได้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสามสิบก็ได้แล้วก็โอเคไปนะครับก็ไปเปิดไฟล์เดิมนะครับที่เป็นไฟล์ที่เราไปทำทำการ burn ไว้ตอนแรกนะครับแต่คลิกขึ้นมาเห็นไหมครับอ่ายิ่ง นะครับยิ่งถ้าเกิดเราปรับตรงเนี้ยสูงเท่าไหร่นะครับอ่าสมมติว่าผมปรับไปเก้าสิบเลยเงี้ยนะครับอ่า enter ดูปุ๊บอ่าไปเปิดไฟล์เห็นไหมครับยิ่งสูง เขาเรียกว่าภาพมันก็ยิ่งจะเขาเรียกว่ามันก็จะยิ่งลงลึกมากนะครับผมเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าประมาณสัก สี่สิบ นะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบเนี่ยกำลังโอเคนะครับผม ฟึบอ่าเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้กำลังโอเคนะครับเราสามารถที่จะใส่ตัวหนังสือเข้าไปได้อีกนะครับอ่าสมมุติว่าผมจะพิมพ์ชื่อผมไปเลยนะครับ เป็นอ่า นะ เป็น Nateephat นะครับผมแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาวแล้วกันนะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมาวางไว้บริเวณข้างล่างนะครับหรืออาจจะเป็นชื่อของอ่ สิ่งเป็นชื่อของเราหรือชื่อของอะไรบริษัทหรือชื่ออะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ อาจจะเรียกว่าอาจจะมีการปรับนะครับ อาอาจจะมีการปรับการโค้งการงอของตัวหนังสืออันนี้ก็คือแล้วแต่เรานะครับผม แล้วแต่เราจะดีไซน์แล้วกันนะครับผมผมขอเอาไว้แค่นี้นะกันนะครับ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ คลิกขวานะครับทำให้เป็น small object ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปที่คำว่า filter นะครับผม distort นะครับ displace นะครับ ตอบโอเค ไปเปิด ดี เอ็ม อ่าไฟล์ของเรานะครับปั๊บ เห็นไหมครับอ่าคราวนี้ มันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะกลืน แต่คราวนี้ด้วยการที่ว่ามันเป็นตัวอักษรเนาะพอมันเป็นตัวอักษรยิ่งตัวนี้มันสูงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะอ่ากินเขาเรียกว่าความยับมากเท่านั้น ผมขอปรับไปสักสิบพอนะครับผม ฟึบเห็นไหมครับอ่ามันจะได้ดูแบบ เนี่ยครับมันก็จะเนียนขึ้น สามารถที่จะไปปรับเหมือนกับ อ่าตัว ตัวนี้ได้เลยนะครับ จะปรับเป็นสีเดียวกัน หรือจะปรับเป็นคนละสีนะครับ สามารถทำได้นะครับ สามารถใส่ตรงนี้ครับผมมาพวก overlay เขาเรียกว่าเป็นพวกอ่า M emboss พวกอะไรพวกนี้ครับ สามารถ มาแต่งตรงนี้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่การปรับของเราเนาะอ่า เสร็จแล้วนะครับ ตอบเสร็จแล้วโอเคทุกอย่างนะครับอ่าอยากจะ เอาคราวนี้เราอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะใช้อะไรอยากจะเอาโลโก้อะไรมาวาง แล้วก็สามารถเอามาวางได้ แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ มันก็จะมีหลาย layer หน่อยก็ไม่เป็นอะไรนะครับผมแบบเนี้ยนะครับฟึบ อ่าเนี่ยครับผมแล้วเราก็ คลิกขวานะครับผมอ่าฟึบ อ่าเสร็จแล้วก็นะครับฟิลเตอร์นะครับ distort displace นะครับโอเค เปิดไฟล์ขึ้นมา ฟึบเห็นไหมครับ มันก็จะเนียนนะครับผมเนียนไปกับรูปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟไฟล์ save as ไปแค่นี้เองนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมขอเซฟไปเลย ปึ๊บอ่าโอเคนะครับเซฟเป็นไฟล์รูปนะครับ Import ออกเป็นไฟล์รูปด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ ชึบ เนี่ยครับ อ่าคราวนี้เราก็จะมี นะครับ คราวนี้เราก็จะสามารถที่จะเนี่ยครับเปิดรูปขึ้นมาเนี่ยครับเราก็จะมีรูปนะครับอ่าที่ว่าเป็นรูปที่เราออกแบบนะครับ คือเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเอาไปตัดแปลงใช้กับงานอื่นๆก็ได้นะครับเนี่ยเหมือนผมเอาไปทำกับผ้าขนหนูอย่างเงี้ยครับผมอ่ามันก็จะเป็น รอยลึกรอยเว้าลงไปอย่างนี้นะครับทำได้เหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะอ่าสำหรับการทำเขาเรียกว่าการทำการทำ dispense นะครับ displacement นะครับ map ก็มีวิธีง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใคร อยากจะรู้เทคนิคอะไรอีกก็สอบถามมาได้นะครับ ผม inbox มาก็ได้เดี๋ยวผม ทำเป็นคลิปให้แล้วกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ